สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้มารีวิวรถมินิอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นมินิ R ห้าสิบหก นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันเจ็ด พิเศษอย่างหนึ่งอย่างที่ผมรีวิวมินิไปหลายคันนะครับ คันนี้จะพิเศษกว่าคันอื่นอย่างหนึ่งคือคันนี้เป็นรถศูนย์นะครับ เป็นรถศูนย์คือเป็นรถมิเลเนียม แล้วก็คันนี้ที่สำคัญคือไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าเท่านั้นนะครับ รถศูนย์ไมล์ห้าหมื่น กว่า ประวัติศูนย์มีครบ หาดูยาก ต้องเกริ่นก่อนนะครับ ตัวนี้มินิ R ห้าสิบหก เนี่ยมีประมาณตั้งแต่ปีประมาณ สองพันหก ถึงประมาณ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะครับมินิ อาร์ หก จะมี minor change อยู่ สอง ตัว มี สอง ตัวแล้วกันเอาง่ายๆนะครับ ตัวนี้กับตัว สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด จะเป็นเปลี่ยนเครื่องใหม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวที่ผมเคยที่เคยเคยรีวิวนะครับ จะมีตัว minor กับไม่ minor เนาะ ที่เอาง่ายๆคือพวงมาลัย สอง สีกับพวงมาลัยสีดำหมด ตัวนี้เป็นตัวก่อน minor change เป็นปี สองพันเจ็ด ตัวนี้เนี่ยเป็นมินิรหัส อาร์ ห้าสิบหก เครื่องยนต์จะเป็นจะไม่ใช่เป็นเทอร์โบชาร์จเหมือน อาร์ ห้าสิบสาม หรือ อาร์ ห้าสิบ นะครับ ใครที่ไม่เคยดูเดี๋ยวกลับไปดูผมนะ เดี๋ยวผมจะรีวิว อาร์ ห้าสิบ อาร์ ห้าสิบสาม อาร์ ห้าสิบ ก็คือมินินะครับ เป็นลุคเป็นลุคแรกแล้วกันนะครับ แต่ อาร์ ห้าสิบสาม เนี่ยเป็นเป็น Mini Cooper S Cooper S คือเครื่องแรงเอาง่ายๆ แต่ตัว อาร์ ห้าสิบสาม น่ะตัวนั้นจะเป็นเอ่อไม่ใช่เทอร์โบชาร์จนะครับ เป็น supercharge อ่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะอธิบายคำว่า supercharge กับเทอร์โบชาร์จอีกทีหนึ่งนะครับ ใน หนึ่ง อี พี เลยนะ แต่ตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์เป็นเบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะ เป็น twin scroll turbo เป็นเทอร์โบคู่ที่ตัวนี้จะมีกลิ่นอายของ บี เอ็ม ค่อนข้างเยอะนะ ตัวนี้นะครับเป็น Cooper S พอ Cooper S เอาง่ายๆ ตัวตัวนี้จะมีที่ดักลมอากาศนะครับ ตัวนี้ให้แรงม้า ผมจำไม่ได้ว่าร้อยเท่าไหร่ศูนย์ถึงร้อยประมาณ เจ็ด วิกว่า เครื่องเทอร์โบอ่ะขับมัน ถ้าจะขับมินิก็ลองดูว่าออปชันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ มาดูคันนี้เนาะ คันนี้เป็น Mini Cooper S เป็นรถโรงงานนะครับ ออปชันจะเยอะ ตัวนี้เป็นไฟนะครับ ไฟจริงๆ ตัวนี้ก็ข้างในจะเป็นซีนอนแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวเนาะ กระจังจะเป็นกระจังทรง Mini Cooper S เลย ตัวนี้จะเป็นไอ้นี่นะครับที่ที่ดักอากาศเข้าไปนะ แล้วก็รูปเครื่อง เครื่องนะครับจะมี สอง ฝาเนาะ ตัวนี้เป็นตัวแรก เดี๋ยวให้น้อง insert รูปเข้าไปนะครับ ว่าฝาเครื่องเป็นยังไงเนาะ มาดูข้างๆนะครับ ถ้าเป็นคำว่า Cooper S เนี่ย จะเห็นแบตตัวนี้เป็น S เลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้เป็นล้อโรงงานเลย ตัวนี้เป็นยาง run flat เนาะ เป็นยางขอบ สิบเจ็ด นะครับ สองศูนย์ห้า สี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด มินิเป็นรถที่ผมว่าขับมันนะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยสบาย ยาง สิบเจ็ด ผมว่ากำลังดีเนาะ แต่ส่วนใหญ่คนจะไปเปลี่ยนแม็กยางมากกว่านี้ก็ก็อาจจะแข็งกว่านี้แข็งขึ้นกว่าเดิม ส่วนใหญ่มินิจะเป็น two-tone นะ น้ำเงินขาวนะครับ มีซันรูฟนะ ที่สำคัญตัวนี้เดี๋ยวไปดูข้างใน ข้างในเป็นเบาะหนังหมดนะครับ โอเค ตัวนี้ ผมแนะนำเวลาเปิดนะครับ พยายามตอนนี้รถมันไม่ได้ล็อกเนาะ กดตัวนี้จะมีปุ่มกดนะครับ พยายามกดชิดเข้ามาจากฝั่งนี้หน่อย เนี่ยชิดตรงค้นโตนโคนหน่อยนะครับ มันจะกดง่ายนะ โอเค จะเห็นเลยนะครับว่ารถเป็นรถมิเลเนียมเนาะ เป็น Cooper S นะครับ จะเห็นตัวนี้เป็น Cooper มันจะมี Cooper อยู่สามตัว Cooper Cooper หนึ่ง แล้วก็ Cooper S ตัว Cooper คือตัวธรรมดาแล้วกัน ผมใช้คำนี้ต่างที่ออปชันกับเครื่อง ลืมบอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อคู่จากโรงงานเลย แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกข้างหลังนะครับ ให้มาดูข้างหลังกันก่อน ข้างหลังก็นะครับ จริงๆ อุปกรณ์ทุกอย่าง ยังอยู่ครบนะครับ สีเดิมๆทุกอย่างนี่เป็นรอยอาร์คเดิมเลยนะครับ จริงๆ สามารถปรับตรงนี้ไปข้างหน้าได้นะ ปรับได้หมดเลยนะครับ จริงๆ ถ้าปรับเนี่ยสามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เอาของตรงนี้ออกมา เนี่ยจริงๆ ผมว่ามินิอเนกประสงค์มากนะครับ ข้างในเป็นเบาะหนังเนาะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง มาสตาร์ทรถกันนะครับ โอเค เสียงเครื่องยังนิ่งอยู่เลยนะครับ อยากให้ดูอย่างแรกก่อนเนาะ ดูสภาพเบาะนะครับ เบาะก็ตามอายุนะ รถ สองพันเจ็ด รถประมาณ สิบสอง ปีแล้วนะครับ ภายในทุกอย่างก็ยังสวยอยู่ คันนี้พิเศษคือจะเป็นเบาะหนังเนาะ ข้างหลังก็เป็นหนังนะครับ ทุกอย่างเป็นหนังเป็น two-tone สีเบจกับสีดำนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูข้างจอข้างหน้าแล้วกัน ตัวนี้เนี่ย ตัวก่อน Minor Change นะครับ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยสองสีเนาะถ้าเป็นตัว สองพันสิบเอ็ด แล้วที่เป็น สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ที่เป็น Minor นะครับ จะเป็นสีเดียวกันคือสีดำหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวัดรอบเนาะ อ่า อันนี้แค่ลมยางนะครับ เตือนลมยางเฉยๆไม่เป็นไร อันนี้ก็คือจะเป็นแอร์นะครับ วิธีการปรับแอร์เนี่ยคือหมุนเอานะครับ นี่คือปิด นี่คือเปิดนะครับ อันนี้คือปุ่มสตาร์ทนะครับ โอเค อันนี้คือเรือนไมล์เนาะ control ทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะครับ วัดความเร็วทุกอย่างตรงนี้วิทยุเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดวิทยุก่อน คนใช้ บี เอ็ม อาจจะรู้เลยว่านี่คือวิทยุ บี เอ็ม นะครับ มีซันรูฟนะ โอเค ตัวนี้มีซันรูฟนะครับ เปิดปิดซันรูฟก็คือเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะ นะ โอเค นี่เปิดไฟนะครับ เปิดไฟ เปิดซันรูฟก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยผมก็เปิดซันรูฟได้ อ่า แต่ตอนนี้ร้อนมากนะครับ ปิดก่อน โอเค ภาพรวมนะครับ ตัวนี้ตัวเกียร์นะ อุปกรณ์ส่วนใหญ่มินิจะอยู่ตรงกลางหมดนะครับ อันนี้ตัวล็อกเนาะ ตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังกระจก นะครับ คือถ้ามาจับเนี่ยจะรู้เลยว่ารถเนี่ย สภาพทุกอย่างยังดีอยู่เลยนะครับ อันนี้ตัว Air Auto เนาะ ปรับ Air ปรับพัดลมตรงนี้ ปรับขึ้นไปตรงนี้นะครับ จะมีโหมดสปอร์ตตรงนี้นะ จะมีโหมดสปอร์ตนะครับ แล้วก็ ดี เอส ซี นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นหัวเกียร์ หัวเกียร์ Cooper S จะเป็นแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย Paddle Shift นะครับ อันนี้เป็น Cruise Control นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน ฝั่งงานทางวิทยุ อ่า อันนี้ก็จะเป็นกระจกเนาะ ที่สำคัญอันนี้รถศูนย์นะครับ อ่า เป็น Booklet Service นะ จะเห็นเลยว่าเป็นภาษาไทยนะครับ ออกจากศูนย์ไทยเลยนะ เล่มประวัติ Service ทุกอย่างครบ นะครับ เป็นภาษาไทยหมดนะ คุ้ม โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเรารถคันนี้เหมาะกับใครราคาเท่าไหร่ ผมได้รีวิวรถ Mini Cooper S นะครับ ปี สองพันเจ็ด ตัวนี้เป็นรถศูนย์นะครับ รถคันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถมินิที่ดูแลง่ายนะครับ ผมว่ามันอาจจะไม่ได้ดูแลง่ายเหมือนรถญี่ปุ่น ก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่ารถยุโรปนะครับ พูดตรงๆว่าอาจจะจุกจิกนิดหน่อย แต่ผมว่าถ้าเครื่องตัวนี้ก็ถ้าไม่ได้เหยียบไม่ได้โมมัน ผมว่ารถคันนี้ขับเอาจริง body แค่นี้สำหรับแรงม้าประมาณนี้ พันหกร้อย เทอร์โบมันแล้วนะครับ ไมล์ห้าหมื่นกว่าราคาเป็นแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น วันนี้ใครสนใจคันนี้คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ใครอยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะ แล้วก็ฝากใครสนใจคันนี้ก็ add ไลน์ตามเบอร์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ แล้วฝากติดตามช่อง KNOWNAME คาบาน่าไปด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ